ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามา เบิ่งครับ เอ่อ คอกอนุบาลลูกไก่ครับ ในราคาประหยัดแบบ บ่แพงครับ งบประมาณก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็แล้วแต่ สถานที่ครับ สิ่งที่ต้องซื้อครับที่ผมได้ซื้อมาก็มีแค่นี่ครับ ตาข่ายที่จะเอาไว้อ้อมกันยุงกันให้ไก่ ไก่น้อยครับ แล้วก็ มี cable tie นะครับ cable tie ซื้อมาจากตลาดนัด ยี่สิบ บาทครับ ก็เป็น ไอตัวนี้ ตะข่ายนี่ผมซื้อมาเม็ดละสามสิบห้าบาท ผมซื้อมาสี่เม็ด ก็ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบบาทครับ ตะข่าย นะครับ มันจะมี เป็นขนาดแบบนี้ครับ กันยุงได้ครับอันนี้ เดี๋ยวเราสิมาอ้อม ล้อมคอกนะครับกันยุงกันแมลงให้ cable tie นี้ซื้อจากตลาดนัดยี่สิบบาทครับ เอามาไว้มาล็อกตะข่ายนี่แล้วก็ อันนี้ลวดเก่าที่เรา แล้วก็ลวดเก่าที่เรา ใส่เห็ดคอกไก่ที่เราซื้อมาเท่านั้นเราก็ยังเหลือเอามาใส่น้ำตัวนี้ครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆ พวกตะปูที่ใช้ยึดกับ ของเก่าครับ ตะปูเก่านี่ครับแล้วเราก็มางอ มันงอเราก็มาดัดให้มันตรงเอามาใส่ได้ ครับ ก็จะมี ที่ซื้ออีกอันนึงก็คือ นี่ครับ ลูกรีเวทครับ ลูกรีเวท ซื้อถุงหนึ่งสิบบาทครับ มาใส่สำหรับยึด ยึดคอกนี่ คอกผมใส่อย่างแน่ในการเฮ็ดคอกครับ ก็มี มีนะครับ นี่ตัวตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ก็คือโต๊ะเก่าครับ มันเป็นโต๊ะวางของเก่า สนิมขึ้นมันผุพังแล้วเราก็รื้อออกทั้งหมด รื้อออกหมดแล้วก็ ตีโค้งครับ เอา นี่ครับ เอาโต๊ะเก่าใส่โค้งแล้ว แล้วก็เอาไม้มาไม้ครับ ไม้เก่าเป็น อันนี้เป็น ไม้เก้าอี้เก่าครับ ไม้เก้าอี้นั่งเก่านี่ครับ ไม้เก้าอี้นั่งที่ปลวกมันกินแล้ว นะครับ ปลวก นะครับ ปลวกกิน มันพังเราก็ตัดเอาแต่ตัวที่มันดีๆครับ เอาตัวที่มันดีๆมา มาเฮ็ดพื้น คอก ไก่นี่ครับ เสียมาเฮ็ด แต่นี่ส่วนข้างบนนี่เป็นสังกะสีเก่าครับ เพื่อกันน้ำกันฝน เวลาไอ้ฝนกันอย่างตกลงมาหลังคามันครับ ก็จะเป็น แล้วก็ส่วนที่ยึด ยึดไอ้กับโครงเหล็กนี่ไม้พื้นไม้กับโครงเหล็กผมใส่ลวดนะครับ เจาะ เจาะให้มันทะลุเลยครับ แล้วก็แทงลงไปแล้วก็มาครับนี่ครับ มามัด ยึกยึกมัดกันแบบนี้พอครับ เฮ็ดมาง่ายๆครับอย่าเฮ็ดยาก เอาตามอุปกรณ์ที่เรามีอุปกรณ์ครับบ่ต้องซื้อหลาย โครงโต๊ะเก่าแล้วก็นี่ครับ นี่ก็แบบกันข้างนี้ก็แบบกันครับเดียวกันนี่ครับ ยึดแบบนี้ครับ เจาะให้มันทะลุลงไปเลยครับ เจาะให้มันทะลุลงไปนี่ นี่ครับ มันก็จะเห็นนี่ แล้วก็มามัด ส่วนแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นประตูปิดเปิด ประตูปิดเปิดก็มี ผมใช้อย่างไรก็มี ยึดโดยวิธี เอาไม้มาจากไสครับ ประตูไม้โค้งข้างหน้านี่ที่เห็นประตูมันนี่ ก็ไม้ผมเอามาจากนี่ครับ เศษไม้พวกนี้ เศษไม้พวกนี้ครับ ครับ <coughs> นี่นี่เขาก็มาตัดเอาครับ เอาส่วนที่มันใช้ได้ ก็ลดต้นทุนไปอีกครับ ลดต้นทุนในการเฮ็ดไปอีก นี่ครับ ผม ผมยึดไม้พวกนี้ในไหนครับ ทีแรกผมกะนี่ครับ ถ้ายึดกับเหล็กผมก็เจาะ เจาะนี่มีแบบเจาะแล้วก็ลวดมัดยึด ส่วนตัวนี้ ก็ ตอกตะปูเลยครับ ยึด อันนี้ก็ ยึดลวดคือกันครับ ไม้พวกนี้ก็เอามาเฮ็ดนี้ มันจะมี อันนี้จะเป็นไม้ในบานประตูเก่าที่อยู่โครงข้างในมันครับ ไม้จะอยู่โครงข้างในมัน โครงบานประตูเก่า มันจะมีไม้แบบนี้อยู่ อันนี้ก็มาจาก บานพับนะครับ จากประตูเก่าครับ ประตูเก่านี่เฮือนนี่แหละครับ รื้อเอา รื้อเอามาใส่เฮ็ด บ่ได้เสียเงินครับ แล้วก็นี่ก็คือกันครับ ไม้ เอาก็ นี่ครับ โบ ยึดไม้นี่แล้วก็นี่ก็ตะปูคือกันครับ ช่วงนี้แล้วแต่บางใด ตรงใดใส่ตะปูได้ก็ใส่ครับ ตรงใดใส่ลวดก็ใส่ เขาเบิ่งแล้วแต่สถานการณ์อย่างตัวนี้ มันเป็นชิ้นสุดท้ายคิดได้ก็เลยนี่ครับ ผมใช้ตะปูทะลุเลย ตอกทะลุเลย เพราะว่า มันผุแล้วครับนะครับ มันผุแล้ว ก็ตอกให้มันทะลุไปเลย เดี๋ยว เฮาสิมา ล้อมตะข่ายกันครับนี่ว่าสิเฮ็ดแนวใดวิธีการของผม ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เสร็จแล้วครับ คอกอนุบาลไก่เล็กครับ อย่างง่ายครับ ราคาถูก ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบบาทครับ นี่ครับ ที่ทำมานะครับ ข้างในก็จะประมาณประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาต่อไฟครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาไก่มาพักแล้วครับ เสร็จแล้วเอาลูกจะเอาลูกไก่มาพักนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเอาไก่มาใส่แล้วครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นตู้อนุบาลชั่วคราวครับ ทำขึ้นมาง่ายๆครับ กล่องมีเปิดกล่องพัดลม มีช่องหายใจ ช่องระบายอากาศ ถ้าใครไม่มี อันนี้ต้นทุนต่ำครับ มีแค่กล่องไม่กี่บาท แล้วก็ตะข่ายเขียวนิดหน่อย วัสดุเหลือใช้ครับ มาเดี๋ยวเราเอามาเอามาเราเอาไก่เราเข้า นี่ครับ มีไก่พันธุ์โรดไอแลนด์ครับ เลดครับ เนี่ยมาเข้าใส่ที่ตู้นี่ครับ ไก่โรดไอแลนด์เลดครับ ไก่พันไข่ ลูกไก่ครับ ได้มาเราอนุบาลมาใส่คอกอนุบาลแล้วครับ คอกคือปิดไว้ก่อน นี่ครับ คอกอนุบาลไก่เล็กครับ นี่ครับ ที่ทำซึ่งที่ทำเสร็จไปนะครับ ที่ใช้งบใช้งบร้อยเจ็ดสิบบาทครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นไงตะข่ายครับ ทำง่ายๆครับ ทำเกษตรอย่าทำยาก นี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้อย่างนี้ครับ ง่ายๆ ใช้ของที่มีอยู่ครับ หาของที่มีอยู่มาทำ อย่าไปทำให้มันยาก อย่า อย่าทำให้มันแพงครับ ทำเกษตร โอเคครับ เจอกันครับ คลิปหน้าครับ